ย่อหน้าถัดไปนะครับ มี กฎหมายนะครับ แล้วก็มาตรฐานอาคารเนี่ย ใน ภูมิภาคทั้งหมด ยี่สิบสาม ภูมิภาคที่ถูกรีวิวนะครับ โดยเป็นส่วนหนึ่งของ โปรเจกต์ขนาดใหญ่นะครับ ของหน่วยงานที่ชื่อว่า ไอ อี เอ นะครับ อันนี้ก็เป็นหน่วยงานด้าน พลังงานของอเมริกาเขานะครับ เป็น International Energy Agency โปรเจกต์นี้ อันนี้น่าจะเป็นชื่อโปรเจกต์เขานะครับ Energy in Buildings and Communities Annex เอ่อ เจ็ดสิบเก้า เอ่อเป็น เป็นภาคผนวก เจ็ดสิบเก้า ไม่ไม่แน่ใจว่า Annex ที่หมายถึงภาคผนวกหรือหมายถึงกลุ่ม เอ่อกลุ่มคณะทำงานเลข ที่ เจ็ดสิบเก้า เนี่ยนะครับ เขาทำเกี่ยวกับเรื่องพลังงานในอาคารและก็ในชุมชนนะครับ หัวข้อของเขานี่สังเกตโคลอนนะครับ หัวข้อของเขาคือ Occupant Centric Building Design and Operation คือการออกแบบและการใช้งานอาคารนะครับ โดยที่มี ผู้ใช้อาคารเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับ Occupant Centric ประเทศที่ ถูก ศึกษานี่นะครับ ก็ มีอะไรบ้างนะครับ มีออสเตรีย ออสเตรเลียนะครับ เบลเยียม บราซิล แคนาดา จีน เดนมาร์ก ฝรั่งเศส เยอรมัน ฮังการี อินเดีย อิตาลี เนเธอร์แลนด์ นิวซีแลนด์นะครับ นอร์เวย์ สิงคโปร์ เกาหลีใต้ สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ อาหรับอิมิเรตส์นะครับ ยู เอ อี นะครับ สาธารณรัฐอาหรับอิมิเรตส์ มีอังกฤษนะครับ ยู เค แล้วก็มีอเมริกา อันนี้ผมลองนับแล้วมันได้ ยี่สิบสองอ่ะ แต่เขาบอกว่าเป็น ยี่สิบสาม region นะครับ ลองนับดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็เป็นไปได้ว่าในอเมริกานี่อาจจะมีสอง region อะไรเงี้ยเนาะ เขาบอกว่าทั้งทั้งหมดนี้ แสดงอยู่ในแผนที่ด้วยนะ แล้วเขาก็ให้ ยู อาร์ แอล มานะครับ ให้เว็บไซต์มาว่าเข้าไปดูได้ที่ไหน ทีนี้เพื่อความง่ายนะครับ เราก็จะเน้นไปที่ อาคารสำนักงานเท่านั้นนะครับ ถึงแม้ว่า งานทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันสามารถขยายไปให้ครอบคลุมกับ ให้ครอบคลุมอาคารประเภทอื่นๆด้วยนะครับ นี้เมื่อพิจารณาถึงขนาดของ รีวิวครั้งนี้คืองานครั้งนี้นะครับ ความพยายามในการรีวิวครั้งนี้ แล้วก็ จำนวนภาษาครับที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขาก็ เหมือนกับ มี privilege เขาเรียกอะไรเนาะ เหมือนเป็นเกียรติอ่ะก็เหมือนกับเขารู้สึกเป็นเกียรติอ่ะที่ได้ทำงานร่วมกับ รีวิวเวอร์นะครับคือผู้ผู้ที่ช่วยทบทวนเอกสารทั้งหมดเนี่ย จากหลายๆประเทศนะครับ นี่เขาก็ให้ไปดูว่ามีใครบ้างเนี่ยก็ไปดูใน acknowledgement นะครับ แล้วก็ ก็คือกิจกรรมประกาศท้ายบทความนะครับ แล้วก็ไปดูบทความของ คู่นี้ได้นะว่าเขา ทำงานเกี่ยวข้องกับประเทศไหนบ้างภาษาไหนบ้างนะครับ